โอเค เอาแล้วนะ 3เฮ้ย รอโดดก่อน เอานะ 3 2 1 ยิง เตรียมพร้อม ตูม ตุ้ม อีกรอบ อีกรอบ โอเค 3 2 1 ตูม อ้าว เฮ้ย กระเด็น <laughs> เอ้า ไม่โดนหมูอีก เอามา ลองเอา บล็อกไว้ตรงนี้ด้วย ไม่ให้มันขึ้นไป โอเค กันไว้ไม่ให้มันขึ้นไป มันจะต้องโดนหมูทุกตัว หมูจะต้องตายหมด โอเค 3 2 1 ยิง ตุ้ม ตุ้ม <laughs> เฮ้ย ทำไมไม่หมดวะ เอาอีก เอาอีก เอาไหม โอเค หมดสิ แกะได้ตรงนี้ ตายไปหมด โดนไหม อะไรวะ ทำไมไม่โดนวะเนี่ย เฮ้ย